ต่อไปจะเปิดฝาครับพี่ ผมจะใช้ปากแบนนะครับ ปากแบนเอาลงใกล้ๆเลย ให้มันเห็นแค่นี้ จะได้เห็นว่า เป็นไงสภาพหัวน็อตปกตินะครับ ผมจะใช้ปากแบนนะครับหมุน เพราะว่าถ้าหัวแฉกนี่หัวน็อตมันชอบเป็นรอยนะครับ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับ ผมจะทำแบบนี้ ที่ผมทำสองช็อตนี้คือมันไม่สามารถส่งไฟล์วิดีโอยาวๆได้ครับ ผมก็เลยต้องทำเป็น2คลิป เราจะมาดูข้างในนะครับ สภาพครับ สภาพไม่ใช่ว่า ผมมาทำให้สภาพมันเสียหายแล้วส่งกลับไปไม่ใช่ เฟือง รอยกินเฟืองหน่อยนึง เฟืองตัวเกียร์สายนี่ไม่ค่อยอยู่ในสภาพที่ดีเท่าไหร่นะครับ ตามนี้นะครับเป็นรอย เนี่ย แต่ก็ใช้ได้ครับไม่ถึงกับเสีย แต่ว่าบอกให้รู้ก่อนว่ามันเป็นรอยนะครับ เนี่ยเฟืองเกียร์สายเนี่ย กิ๊กเสียงไม่มีหักไม่มีอะไรนะครับ ปกติ ผมก็จะส่งกลับในสภาพนี้ครับ ปกติไม่มีหัก โอเค